ช้านะคะ10 ครั้ง
เราสามารถทำได้ทุกวันไหมสายทุกวันได้
ใช่ค่ะได้ทุกวันเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นคือขอให้มีเวลา ว่างตอนไหนก็ตอนนั้นนะคะไม่ต้องฟิกว่าวันนึงสักอย่าง
สายกี่นาทีนะ
ครั้งละ5 นาทีปกติจะทำ3 รอบนะคะก็คือจะได้ประมาณ15 นาทีต่อครั้ง
5 นาทีแล้วก็เว้น
ใช่5 นาทีพัก2ประมาณนี้ค่ะสูดลมหายใจเข้าออกประมาณสัก10 ครั้งเสร็จแล้วเราก็ตั้งเวลาใหม่ค่ะอีก5 นาที ระหว่างที่หยุดนะคะจริงๆแล้วเป็นช่วงที่ดีที่สุดคือเลือดเนี่ยมันจะไหลเวียนตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาค่ะถึงเข่าถึงต้นขาถึงสะโพกถึงหน้าท้องถึงหน้าอกถึงศีรษะกลับมาที่ปลายนิ้วมืออันนี้นะคะถ้ามีความรู้สึกแบบนี้นั่นคือเลือดมันโฟลว์ทั่วร่างกายแต่ถ้าเราชาซ่าๆนะคะปุ๊บหยุดแค่หัวเข่าแสดงว่าช่วงหัวเข่าเรามีการกดทับแล้วหรือเส้นเลือดนะคะมันเกิดการอุดตันอาจจะเป็นไขมันอาจจะเป็นพังผืดหรืออะไรพวกนี้ค่ะที่ทำให้ระบบพวกนี้มันทำให้ไม่คล่องตัวค่ะ ทีนี้พี่ขออนุญาตทดสอบขาอีกครั้งนึงค่ะ ค้างไว้นะคะ ออกแรงเหมือนเดิม1 2 3โอเค รู้สึกแตกต่างไหมคะ1 2 3 โอ้ย สึกมีแรงขึ้นนะ ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเครื่องเราจะสามารถช่วยพลังได้เพิ่มพลังได้เพราะว่าเกิดจากการที่เราเลือดเราไหลเวียนดีพอไหลเวียนดีเราก็แข็งแรงขึ้นก็แค่นั้นแหละค่ะ โอเคทีนี้สมมติว่าจันดีนั่งนานๆนั่งไขว่ห้าง นะคะลองดูพับขาเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องนานนะคะประมาณแค่10 วิ10 วินาทีนะคะลองดูนะคะว่าพลังเมื่อกี้ยังอยู่หรือเปล่า ค้างไว้นะคะ1 2 3ไม่เหลือ
อืม
<laughs> ลองมาอีกครั้งนึงก็ได้นะคะ1 2 3อุ้ยเห็นไหม ใช่แค่10 วิเองค่ะเนี่ยบางทีเอ๊ะทำไมขาไม่ค่อยมีแรงเอ๊ะทำไมอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยค่ะจริงๆแล้วมันเกิดสาเหตุแค่นี้
นี่เลย เลือดไม่หมุนเวียน
ใช่ค่ะมันก็เลยโดนกดทับ เพราะว่าเวลาเราพับขาเนี่ยมันจะโดนทับทั้งข้างนี้ข้างนี้ก็เหมือนกัน แล้วยิ่งมีวิธีนึงนะคะ สมมติว่าเรานอนแบบเนี้ยแล้วอยากลุกขึ้นปกติจะลุกยังไงคะ ลุกตรงไหม
ตะแคง ตะแคง
โอ้ตะแกรงถือว่าดีนะคะแต่คนส่วนใหญ่ไม่ละนอนอย่างนี้ก็ลุกปึ้งเลยใช่ไหมคะกระดูกสันหลังบริเวณนี้มันจะโดนเลยค่ะกดทับคนที่มีปัญหาหมอนรองกระดูกเคลื่อนเนี่ยสามารถจะมีสาเหตุจากการแค่ลุกนั่งแค่นี้ โอ้เอ๊ะไม่ได้ทำอะไรแต่ทำไม ช่วงล่างมันไม่มีแรงไปแต่ถ้าเราหนักๆมันยกยิ่งยกของผิดท่าค่ะมันจะเป็นได้ง่ายมาก แล้วก็บางทีนั่งเอี้ยวตัวหยิบของนิดเดียวก็ กระดูกทับเส้นเลยค่ะ โอเคทีนี้เดี๋ยวจะให้ใช้เครื่องนะคะรวมไปถึงตัวอกด้วยนะคะแล้วก็มันจะมีความอุ่นๆนะคะ ลองใส่เลยค่ะ
เขย่ากี่นาทีนะ5 นาที
5 นาทีค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะเป็นเต็มเซตนะคะ แล้วก็อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 49 องศาค่ะ จริงๆแล้วมันมีส่วนในเรื่องของการสลายไขมัน ลูกค้าที่ทำแบบ Slim Up พวกนี้ค่ะ คอร์สนั้นจะสามารถไปเพิ่ม ในคอร์สได้เพราะว่าจะใช้ตัวอบตัวนี้ค่ะ มันจะทำให้ไขมันสลายไป ก็มีทาครีมใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็นวด เสร็จแล้วเราก็พันแล็บพันแล็บเราก็อบตัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาเราใส่อย่างเงี้ย15 นาทีก็เหมือนออกกำลังกายได้19,000แล้ว19,000ในที่นี้ก็เผาผลาญแคลอรี่ประมาณ130แคลอรี่แล้วค่ะ
มันจะผอมไหมอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ จะกระชับ มันจะได้ในส่วนของรูปร่างกระชับ แต่น้ำหนักอ่ะมันจะลงน้อยค่ะ เพราะมวลไขมันมันเป็นน้ำหนักเบา แต่ถ้ามันมีเยอะก็คือจะส่งผลให้เราอ้วนใช่ค่ะกระชับ
มันจะกระชับใช่ไหม
เชฟแต่แบบมีเชฟขึ้น พุงก็จะยุบลงอย่างนี้ค่ะ หลับได้หลับเลยนะคะ